ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ได้มีสเปคหลุดออกมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ตัวใหม่นะครับ ก็ออกมาปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับครับหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เอช ดี อาร์ สิบ พัทนะฮะ ตอนนี้มีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit นะครับ ทีเดียว โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ในส่วนของความสว่างของหน้าจอนะครับ กล้องหน้า สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ ถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ตัวนี้เออ น่าสนใจจริงๆนะครับ ครับ กล้องหลังมี สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้รูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ เออ จัดมาให้เต็มเหมือนตัวเดิมทีเดียวเลยนะครับครับในส่วนของกล้อง tele นะครับแบบ periscope นะครับให้มา สิบ ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูม optical ได้ สิบ เท่านะครับแล้วก็ในส่วนของกล้อง tele อยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ซูมได้ สาม เท่านะครับในส่วนของกล้องตัวที่สามนะครับเป็นกล้อง ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสอง และในส่วนของกล้องตัวที่สี่นะครับ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเป็นกล้อง depth นะครับตัวนี้ก็ให้มา สี่ ตัวนะครับในส่วนของ เอส ยี่สิบสอง นะครับครับมาดูในส่วนของชิปประมวลผลนะครับเป็นแบบ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับเห็นบางที่บอกว่าเป็นแบบ Exynos สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับก็แล้วแต่กระแสนะครับที่เขาปล่อยออกมานะครับครับในส่วนของปฏิบัติการใช้ Android สิบเอ็ด นะครับครอบด้วย One ยู ไอ สามจุดศูนย์ มีแรมอยู่ที่
สิบสองจิกแล้วก็สิบหกจิก
หน่วยความจำให้เลือกอยู่ สาม รุ่นนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ก็ ห้าร้อยสิบสอง ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮาวนะครับสามารถชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จ Wi-Fi อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ตัวนี้นะครับก็จะมาด้วยบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ยู เอส บี เป็นแบบ Type C สามจุดสอง Wi-Fi นะครับเป็นแบบ ห้าจี Wi-Fi หก นะครับตัวนี้ก็จัดเต็มกันมาทีเดียวในส่วนของสเปครูปแบบของ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าอาออกมาปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็สเปคหลุดมาก่อนนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เพิ่งใช้ได้ไม่นานเองนะครับก็มีสเปคของ เอส ยี่สิบสอง ออกมาแล้วนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับในส่วนของการหลุดสเปคนะครับของ เอส ยี่สิบสอง มานะครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ